สวัสดีครับพบกับเกม Minecraft รอบที่2ซึ่ง ก็ได้ทดลองอะไรไปหลายอย่างนะครับ ก็ซึ่งว่าฆ่าซอมบี้ไปได้ละ2ตัว3ตัวเนาะคลิปที่แล้วก็ถ้าเกิดใครดูแล้วนะครับก็หาดูได้อีกนะครับทาง www นะครับ www อะไรก็ไม่รู้ครับ www บ้าบอคอแตก
www.tv
อันนั้นเสียงน้องผมนะครับ
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องห่วงนะครับเสียงน้องนะครับไม่ใช่เสียงซอมบี้นะครับ ซอมบี้ไม่มีทางมาอยู่แถวนี้ได้ตอนเช้าอยู่ เฮ้ยขึ้นไม่ได้ครับโอ้แหลกจะกินโกโก้กัน กินโกโก้คันอย่า เฮ้ย ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เงียบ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 
ขึ้นแล้วแล้วก็ตายครับ และอย่าตายนะ ผมขอเล่นตลกอะไรก่อน เล่นตลกมันดี ชอบเล่นอย่างนี้ อ่ะ ก็เดี๋ยว
มี
ตอนเช้าเดี๋ยวตอนเริ่มเช้าวันใหม่นะครับเราก็จะไปล่าซอมบี้กันนะครับไม่ใช่ล่าธรรมดานะครับล่ากินเนื้อซอมบี้ อร่อยดีครับเนื้อซอมบี้โอ้โห เฮ้ยกระโดดไม่ขึ้นช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีจะขึ้นละ ปอบมหาเฮียน เฮ้ย ลืมไป อ่ะ ซอมบี้ซอมบี้อยู่ไหนซอมบี้
ยังไม่มา
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
กูอยู่ในถ้ำโว้ย
เฮ้ย ไอคนถ่ายทำอย่าเล่นเสียงเดี๋ยวท่านผู้ชมเขากลัวหมด ไม่ใช่ว่าหล่นลงไปนะครับหล่นลงไปนี่มีหวังซวยกันเละเลย
สวยแดกละมึง
เฮ้ย ไอเราผู้ถ่ายทำนิสัยไม่ดีอะ ไอ้ครับผมขอบอกชื่อผู้ถ่ายทำนะครับในคลิปที่แล้วผมลืมบอกนะครับ
ชื่อว่าตาตาครับ
นั่นแหละครับไอชื่อที่น้องผมบอกเลยอะ ไอ้แกแหละ เฮ้ยแล้วคุณจะตบปากผมหน่อยเมื่อกี้อยากรู้ เฮ้ยผู้ถ่ายทำ
มีอะไร
ฮะ
มีอะไร
เฮ้ยมึงอย่ายังมากวนประสาท ได้ไหม อย่ามากวนประสาท
กูอยากกวนมีปัญหาไหมวะ
เฮ้ยพี่อาตาหยุด come on หยุดหยุดหยุด come on come on
What the fuck
ตายแล้ว
โอ้ยแต่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่วยอะไรหน่อย บอกท่านผู้ชมหน่อยว่าเดี๋ยวตอนหน้าจะมาโชว์อีกเพราะตอนนี้มันมืดแล้ว
ฟันเพลงจุ๊บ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 
บ๊ายบาย